สวัสดีครับดร.ออยครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านดร. ออยครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงขมิ้นชันนะครับที่ได้ค้นพบนะครับ สารสกัดเคอร์คูมินอยด์นะครับที่สามารถละลายน้ำได้ถึง 40,000 เท่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไรครับจนทำให้เกิดผลสำเร็จในการวิจัยครั้งนี้ครับ
ค่ะก็สำหรับขมิ้นชันนะคะเป็นพืชสมุนไพรที่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะมีอยู่ในอาหารเกือบทุกประเภทแล้วก็มีสรรพคุณทางยาเยอะมากแต่เชื่อไหมคะว่าขมิ้นชันที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันมีข้อจำกัด ก็คือการละลายน้ำมันละลายน้ำได้น้อยมากถึงแม้ว่าจะเป็นสารสกัดแล้วก็ตามนะคะเวลารับประทานเข้าไปด้วยความที่มันละลายน้ำน้อยเนี่ยมันจะดูดซึมเข้ากระแส
อ๋อ ครับ
เลือดเนี่ยค่ะเพียง 1% มากกว่า 90% เนี่ยขับออกทางอุจจาระออกจากร่างกายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ผลิตภัณฑ์คามิเน็กซ์ตัวนี้เนี่ยนะครับใช้ส่วนประกอบของพริกไทยดำด้วยทำไมต้องเป็นพริกไทยดำครับ
ก็คือในร่างกายของเรานะคะจะมีเอนไซม์ที่กำจัด สารจากขมิ้นชันก็คือเคอร์คิวมินอยด์นะคะเป็นเอนไซม์จากตับแล้วก็เอนไซม์จากลำไส้ตัวพริกไทยดำเนี่ยค่ะมีสารออกฤทธิ์ที่ชื่อว่าไพเพอรินตัวนี้ไปยับยั้งไม่ให้เอนไซม์จากตับแล้วก็จากลำไส้เนี่ยไปทำลายสารสกัดเคอร์คิวมินอยด์เพราะฉะนั้นจะทำให้เคอร์คิวมินอยด์เนี่ยค่ะมันออกฤทธิ์ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นจากผลงานวิจัยนะคะพบว่าถ้าทานเคอร์คิวมินอยด์จากขมิ้นชันร่วมกับพริกไทยดำนะคะจะสามารถเพิ่มการดูดซึมของพริกไทยดำได้ถึง 2,000% เลยค่ะถ้าเราเอาขมิ้นชันทั่วๆไปนะคะมาลองละลายน้ำดูเนี่ยจะพบว่ามันจะเป็นสารแขวนตะกอนแล้วก็ไม่ค่อยละลายเลยค่ะ
ครับ อืม เป็นแค่สีเหลืองๆ
ใช่แล้วก็เป็นก้อนๆๆๆเล็กๆกระจายอยู่ในน้ำเขาเรียกว่าสารแขวนตะกอนนะคะส่วนขมิ้นชันที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยเป็นขมิ้นชันละลายน้ำได้ 100% ค่ะถ้าลองเอาแคปซูลมาแกะออกนะคะแล้วก็ใส่ในน้ำทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยจะเห็นว่ามันละลายหมดเลยแล้วก็เป็นสีใส ส้มแดงเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็จะสามารถเห็นได้ว่ามันละลายน้ำได้ 100% เทคนิควิธีการที่ทำให้มันละลายน้ำนะคะก็คือเราใช้เทคนิคการห่อหุ้มด้วยอนุภาคขนาดนาโนเมตรนะคะพอเราห่อหุ้มสารเคอร์คิวมินอยด์ด้วยโพลิเมอร์ มันก็จะละลายน้ำแล้วก็ไอสิ่งที่ละลายน้ำเนี่ยค่ะเราสามารถละลายน้ำได้ถึง 40,000 เท่าอย่างที่บอกเนี่ยค่ะถ้ารับประทานคามิเน็กซ์เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูดียิ่งขึ้นนะคะ
ครับ สมมติคนที่ยังไม่ได้ป่วยประมาณกี่แคปซูลครับ
ค่ะ 1แคปซูลเช้าแล้วก็ 1แคปซูลเย็น
1 แคปซูลเช้าและ1แคปซูลเย็นนะครับ
ค่ะถ้าเป็นกลุ่มคนที่มีภาวะ metabolic syndrome นะคะก็คือไขมันในเลือดสูงน้ำตาลในเลือดสูง ความดันสูงภาวะอ้วนอันนี้ก็เหมาะเหมือนกัน
อ๋อแล้วคนกลุ่มต่อไปล่ะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นคนที่อยากป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง
อ๋อ
บำรุงตับบำรุงไต บำรุงหัวใจอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ครับ
ค่ะก็ข้อเข่าอักเสบปวดข้อปวดเข่าก็เหมาะเหมือนกันค่ะ2 แคปซูลเช้ากับ2แคปซูลเย็น
เช้า นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้นะครับได้รับการันตีนะครับจากความสำเร็จไปมีการประกวดยังไงบ้างครับสำหรับงานในวันนั้น
ค่ะก็ได้ส่งขมิ้นชันเนี่ยค่ะที่ละลายน้ำเข้าประกวดสรุปแล้วเราก็ได้รับรางวัลเป็นชนะเลิศเหรียญทองนะคะจากงานประกวด Euro Invent 2020 ที่ทวีปยุโรปค่ะ
บางคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะเกิดการสะสมในร่างกายหรือเปล่าครับดร.ออยครับ
ก็สารขมิ้นชันนะคะโดยเฉพาะ curcuminoids เนี่ยเป็นสารที่ องค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริการับรองว่าปลอดภัยแล้วก็นอกจากนี้นะคะมีการศึกษาการรับประทานขมิ้นชันขนาดสูงเลยค่ะ
อืม
12,000 มิลลิกรัมต่อวันก็ยังพบว่าปลอดภัยอยู่
ครับ
แต่ก็จะมีข้อควรระวังสำหรับคนบางกลุ่มนะคะอย่างเช่นคนที่เลือดออกง่ายคนที่ผ่าตัดคนที่มีภาวะนิ่วในไตแล้วก็
อืม
หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรก็ไม่ควรรับประทานค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณดร.ออยนะครับ